สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารวบรวมนะครับ 10 อุปกรณ์ที่สามารถใช้ร่วมกับสว่านได้นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมที่ผมเคยใช้งานร่วมกับสว่านแล้ว ผมคิดว่าคนมีสว่านเนี่ยควรที่จะมีอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ติดไว้นะเพื่อใช้งานได้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ ตัวที่1เนี่ยก็คือดอกสว่านเจาะดินครับ ต้องบอกว่าตัวเนี้ยผมคือใช้งานในการที่จะขุดดินปลูกต้นไม้ หรือว่าเจาะดินสำหรับทำงานต่างๆเนี่ยได้นะครับ แต่ต้องบอกว่าดอกสว่านที่ผมแนะนำนะครับ ความใหญ่ของดอกเนี่ยต้องไม่เกินสัก 10 เซนนะครับ ผมว่าสามารถที่จะใส่สว่านแล้วเจาะดินลงไปได้ครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับใครที่อาจจะมีงานเกี่ยวกับการเจาะดินหรือว่า ขุดดิน ปลูกต้นไม้แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัวดอกสว่านเจาะดินเนี่ยแบบนี้เนี่ยทดแทนได้ครับ ตัวที่2ครับก็จะเป็นตัวที่ปั่นปูนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ผมเนี่ยใช้งานบ่อยเลย ในการที่ผมจะผสมปูนในปริมาณที่ไม่มากนะครับ อย่างเช่น1ถังแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้ตัวที่ปั่นปูนครับ เพราะว่ามันจะสะดวกเราไม่ต้องใช้เป็นกระบะปูน แล้วก็ใช้จอบในการผสมนะครับ เราแค่เอาปูนเนี่ยกับทรายใส่ถังนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ที่ปั่นปูนนะครับ ตัวเนี้ยทำการปั่นเข้าไปได้เลยครับ มันก็จะเป็นการเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะผสมปูนเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ผมต้องบอกว่าสำหรับผมเองนะครับ ผมใช้งานบ่อย เพราะว่าผมมีทางการทำงานปูนต่างๆเนี่ยบ่อยมากๆ อย่างนี้ก็จะเป็นการผสมปูนสำหรับการก่อนะครับ หรืองานฉาบเนี่ยก็ได้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับผม ก็นี้เป็นอุปกรณ์ชิ้นที่2อุปกรณ์ชิ้นถัดมาครับ ชิ้นที่3เนี่ยต้องบอกว่าเป็น หัวสลับนะครับสำหรับดอกเจาะกับดอกไขควง อันนี้ผมว่าเหมาะกับใครที่มีสว่านเพียงตัวเดียวเนี่ยผมว่าเหมาะมากๆนะ เพราะบางทีเนี่ยเราทำงานประกอบงานไม้นะครับ เราต้องมีการเจาะแล้วก็ขันสกรูใช่ไหมครับ ซึ่งตัวนี้มันทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานสะดวกครับ เราสามารถเจาะแล้วก็เปลี่ยนหัวมาขันสกรูได้เลยแบบนี้นะครับ4 ดอกสว่านพร้อมตาบเกลียวครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่จะสามารถเจาะรูแล้วก็ตาบเกลียวได้พร้อมกันไปเลยครับ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่าดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราจะทำเกลียวเนี่ยเราก็ต้องมีการเจาะรูแล้วก็ต้องมาตาบอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเจาะปุ๊บแล้วก็ตาบไปได้ในตัวเลยครับ มันก็จะสามารถสร้างเกลียวให้เราได้เลย แบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่ สามารถใช้งานได้จริงนะครับเพราะแล้วผมก็ใช้งานกับงานไม้งานเหล็กหรือว่างานอลูมิเนียมเนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นงานเหล็กเนี่ยต้องไม่หนามากจนเกินไปนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับก็จะสามารถที่จะขันตัวน็อตของเราเนี่ยเข้าไปได้เผื่อว่าใครจะมีงานเกี่ยวกับการทำตาร์ฟนะครับก็ตัวนี้อีกเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ตัวที่5ครับแนะนำเลยคือเป็นดอกเจดีย์นะครับตัวนี้จะเหมาะกับการที่เราจะเจาะรูที่มีขนาดใหญ่ๆนะครับมากกว่า10มิลขึ้นไปหรือ1เซนขึ้นไปเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวดอกเจดีย์เนี่ยเจาะได้ดีมากๆเพราะว่ามันจะกินทีละน้อยครับมันจะทำให้การขยายรูเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำได้ที่มีขนาดใหญ่ครับแบบนี้เลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับดอกเจดีย์ ก็สามารถใช้กับสว่านของเราได้ครับ6โฮซอครับโฮซอเนี่ยก็จะทำงาน ลักษณะคล้ายๆกับตัวดอกเจดีย์นะครับแต่ตัวนี้จะสามารถเจาะรูได้ขนาดใหญ่ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเราแค่เลือกดอกสว่านนะครับให้เหมาะสมกับความโตของรูที่เราต้องการครับเขาก็จะสามารถเจาะรูที่เหล็กหรือว่าจะเป็นอลูมิเนียมอะไรต่างๆเนี่ยวัสดุ ต่างๆของเราได้รูออกมาที่มีขนาดตามที่เราต้องการได้เลยครับ7ครับอันนี้ก็ต้องบอกเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่มีความเอนกประสงค์นะครับสำหรับการใช้งานในการเจาะวัสดุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจาะไม้หรือว่าจะเป็นเจาะ พลาสติก PVC ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเจาะได้นะครับ คือดอกเดียวเนี่ยนะครับเราสามารถเจาะวัสดุได้ทุกชนิดเลยเราไม่จำเป็นจะมาต้องเปลี่ยนดอกสว่านไปมานะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่มีหน้างานที่แบบหลากหลายแล้วใช้ดอกสว่านเนี่ยดอกเดียวนะครับในการเจาะได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กไม้ปูนนะครับหรือจะเป็นพลาสติกก็ได้หมดเลย8ครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นชุดสำหรับแปรงทำความสะอาดนะครับสามารถที่จะใส่ หัวขัดต่างๆเนี่ยได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็วิธีการเนี่ยก็ใช้ง่ายๆนะครับเราแค่ใส่ตัวหัวที่เราต้องการใช้งานครับ ไปที่สว่านของเราจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปใช้งานในบ้านของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดนะครับการขัด ต่างๆเนี่ยตัวเนี้ยผมต้องบอกว่าสามารถ ทุ่นแรงหรือว่าช่วย ผ่อนแรงเราได้ดีมากๆนะครับอย่างใน VO เนี่ยผมก็ใช้ในการ ขัดห้องน้ำนะครับขัดตัวชักโครกหรือว่าตัวพื้นห้องน้ำต่างๆของเราเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเผื่อใครเนี่ยอยากจะเอามาใช้นะครับในการขัดต่างๆไม่จำเป็นต้องเป็นห้องน้ำอย่างเดียวนะครับเป็นขัดงานต่างๆของเราเนี่ยก็สามารถที่จะใส่สว่านแล้วก็ใช้งานได้ครับ ก็ต้องบอกว่ามีหลายแบบนะครับในการ เลือกใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเป็นหัวขัด ลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อจะสามารถนำไปใช้งานได้นะในหน้างานของเรา ถัดมาครับ อุปกรณ์ชนิดที่9นะครับ อันนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นตัวที่สำหรับเอาไว้ทำเดือยไม้ครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเจาะแล้วก็ ทำเป็นเดือยไม้ขึ้นมาเพื่อที่จะปิดรูนะครับในการประกอบชิ้นงานของเราครับ เพราะบางครั้งเนี่ยในการประกอบชิ้นงานของเราเนี่ยมันจะมีรูสำหรับยิงสกรูอยู่นะครับ ตัวเดือยไม้ตัวนี้เราสามารถที่จะเอามาเจาะชนิดของเนื้อไม้ที่เราใช้งานแล้วก็มันจะดูกลมกลืนกับตัว ของชิ้นงานของเรานั่นเองนะครับ ก็มีทั้งแบบสั้นแล้วก็แบบยาวให้เลือกใช้ แบบนี้เลยครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ 10เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ผม เจอมานะครับ ก็เลยได้เพิ่งซื้อมาแล้วลองทดลองใช้นะครับ เป็นตัวที่เอาไว้ผ่าไม้นั่นเองนะครับ ปกติเราจะผ่าไม้ก็คือต้องใช้ขวานฟันหรือว่าใช้มีดฟันใช่ไหมครับ ตัวนี้เราสามารถใส่สว่านนะครับ แล้วก็เจาะลงไปกลางตัวไม้นะครับ มันก็จะแยกไม้เนี่ยออกมาเป็นชิ้นๆได้นะครับ แต่ต้องบอกว่าการใช้งานเนี่ยก็คือใช้งานได้นะครับ แต่ถือว่าโอเคไหมสำหรับผมก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าสามารถที่จะใช้งานได้จริงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 อุปกรณ์ที่จะมาแนะนำนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมสามารถใช้กับสว่านของเราได้นะครับ ลองดูเป็นแนวทางแล้วก็เป็นทางเลือกนะครับ เผื่อใครจะมีงานเกี่ยวกับ ลักษณะแบบที่ผมได้บอกมาแล้วสามารถใช้ร่วมกับสว่านได้ครับ วันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ